มาแล้วครับขบวนห้าสามหกนะครับ กำลังจะ วิ่งผ่านสถานีบ้านหัน สิบหกนาฬิกาหนึ่งนาทีนะครับ ฮิตาชินะครับ ถ้าปล่อยให้วิ่งมาทาง ไปแล้วครับขบวนห้าสามหก ถ้าปล่อยให้วิ่งมา ทางล่องนี่สี่หนึ่งแปดรอทางแน่นอนครับเพราะว่าสี่หนึ่งแปดกำลังจะเข้าบ้านไผ่แล้วครับ